ดีครับพี่น้องวันนี้ มาหัดเชื่อมกันนะครับวันนี้มือใหม่ ใช้เครื่องเชื่อม ไอเคด้าครับของ ตะวันออกกลางนะมั้งเนี่ย ไอเคด้าเนี่ยนะครับ เชื่อมง่ายรุ่นนี้นะครับ อืมมือใหม่ ก็จะประมาณนี้ครับลายหนังคางคก <laughs> ยังไม่ได้เจีย <laughs> ครับ นี่ฮะทำ ราวแขวนผ้าเองแขวนผ้า ก็ ทบทวนความรู้ครับห่างหายไปนาน เลยจะ ต้องมาเรียกความรู้ใหม่หน่อย นะ ไม่ได้ยากเลยครับ เชื่อมใช้เอง อืม อืม ถ้ามันไม่แน่นนะเทคนิคก็คือใช้แหวนตัวนี้ฮะมาประกบสองข้าง ครับ แล้วก็เจีย เนี่ยอันนี้ประกบสองข้างครับแน่นมาก ใช้แหวนแหวนแหวนรองน็อตนะครับเนี่ย ขนาดสามหุนสี่หุนก็ได้นะฮะ ตัวนี้ก็ใช้นะเนี่ยรองอยู่ แหวนรอง เนี่ย นี่ แหวนประกบอย่างนี้นะครับแล้วก็เจียพ่นสีก็ อยู่ แข็งแรงเลยครับ ถ้าใช้เชื่อมแต่ตัวเหล็กแป๊บมันเข็มจะไม่อยู่นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับ เอาแหวนมาใส่แล้วก็ เชื่อมเสร็จแล้วก็เจียแล้วก็พ่นสีครับก็ใช้ได้แล้วแข็งแรงมากครับ อันนี้ ใส่ข้างเดียวอยู่ครับเดี๋ยวเรามาใส่สองข้างมันจะยิ่งแน่นขึ้นนะครับ นะตรงนี้เนี่ยใส่สองข้างนะครับ นะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับมือใหม่มือใหม่หัดเชื่อม ครับผม โอเคลองดูกันนะครับว่าจะ ลองทำกันดูครับ เราไม่ต้องไป ถ้าไม่มีช่างเราก็จัดเองเลย อืม ลองทำกันดูครับ อืม ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ใครจะอยากหัดเชื่อมนะครับไม่ต้องห่วงครับเชื่อมง่ายมากอืม ครับ หาทำ ที่ราวแขวนพงแขวนผ้าหรืออะไรนะฮะอยากทำเองแล้วก็หัดทำไป ครับ ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะครับ เทคนิควันนี้ที่นำเสนอคือใช้แหวน มาประกบหัวเหล็กแป๊บแล้วก็เชื่อมยิ่งจะแน่นขึ้นนะครับโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ช่างเชื่อมมือใหม่ครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ลายถึงจะไม่สวยแต่ก็แข็งแรงครับแต่เดี๋ยวก็เจียนิดนึงทาสีพ่นสีก็จบ สวัสดีครับ